มาถึงคำถามท้ายบทที่1นะคะ หลังจากเรียนบทที่1แล้วคิดว่าคงจะมีความเข้าใจในความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการจัดซื้อนะคะ ลองมาตอบคำถามกันดูนะคะ อันที่1การเพิ่มกำไรให้กับบริษัทนะคะ เราอยากจะเพิ่มกำไร วิธีไหนง่ายกว่ากันระหว่างลดต้นทุนกับเพิ่มยอดขายนะคะ หยุดวิดีโอไว้ตรงนี้นิดนึงลองคิดคำตอบก่อนค่ะ ถ้าได้คำตอบแล้วเดี๋ยวเรามาคุยพร้อมกันเลยนะคะ เราได้ดูเรื่องของการที่คำนวณวิธีการที่จะเพิ่มกำไรนะคะด้วยการลดต้นทุนกับการเพิ่มยอดขายแล้วก็จะพบว่าการเพิ่มยอดขายเนี่ยจะทำได้ยากกว่านะคะเพราะว่าต้องเพิ่มยอดขายเป็นจำนวนเงินเยอะเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นการลดต้นทุนจะทำได้ง่ายกว่าเพราะลดเท่าไหร่ก็นั่นแหละค่ะเป็นกำไรที่เพิ่มขึ้นทันทีโดยตรงไม่ได้เป็นสัดส่วนเหมือนการเพิ่มยอดขายนะคะคำถามที่2นะคะฝ่ายจัดซื้อและฝ่ายผลิตมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะคะจริงๆอยากถามทุกฝ่ายเนาะนะคะแต่อันนี้นำฝ่ายจัดซื้อกับฝ่ายผลิตมาเป็นตัวแทนก่อนค่ะลองหยุดวิดีโอสักครู่แล้วตอบคำถามก่อนนะคะคิดว่าน่าจะได้คำตอบแล้วนะคะสำหรับคำถามนี้นะคะที่ยกสองฝ่ายนี้มานะคะเพราะว่าสองฝ่ายนี้มีความเกี่ยวข้องกันใกล้ชิดมากเลยนะคะฝ่ายผลิตเนี่ยเขาจะผลิตสินค้าเนี่ยเขาต้องการวัตถุดิบนะคะดังนั้นฝ่ายผลิตมีความเกี่ยวข้องกับการจัดซื้อตรงที่ว่าฝ่ายจัดซื้อต้องหาวัตถุดิบให้นะคะโดยถ้าจะให้ดีก็คือการมีแผนนะคะแจ้งความต้องการมีแผนความต้องการล่วงหน้าฝ่ายจัดซื้อก็จะสามารถหาไปตามแผนนั้นได้อย่างราบรื่นค่ะมาถึงข้อที่3ค่ะการซื้อวัตถุดิบราคาแพงช่วยเพิ่มกำไรให้กับบริษัทได้หรือไม่นะคะยกตัวอย่างด้วยนะคะหยุดวิดีโอสักครู่หนึ่งแล้วลองคิดคำตอบด้วยตัวเองก่อนนะคะถ้าได้คำตอบแล้วเราลองมาคุยพร้อมกันนะคะเราเรียนมาในบทนี้นะคะว่าการจัดซื้อเนี่ยมีส่วนช่วยลดต้นทุนนะคะแต่ทีนี้มีไหมที่การซื้อด้วยราคาแพงๆเนี่ยก็มีส่วนช่วยบริษัทได้เหมือนกันนะคะก็ต้องตอบว่าขึ้นอยู่กับภาพพจน์ทางการตลาดเพราะว่าการจัดซื้อเนี่ยในที่สุดแล้วก็ซื้อเพื่อไปผลิตผลิตเสร็จแล้วเพื่อขายขายให้ใครขายในที่สุดก็ถึงลูกค้าคนสุดท้ายนะคะดังนั้นภาพพจน์ที่เรามีต่อลูกค้าคนสุดท้ายหรือ end user เนี่ยเป็นอย่างไรถ้าเราขายของ high end ของคุณภาพดีเลยนะคะการที่จะต้องใช้วัตถุดิบคุณภาพดีก็มีความจำเป็นนะคะถ้าเรามีกลุ่มเป้าหมายคือลูกค้ากลุ่มที่มีความต้องการของดีมากเลยนะคะยอมที่จะจ่ายนะคะ แต่เราเอาวัตถุดิบไม่ดีไปขาย ก็แปลว่ายอดขายก็จะไม่ดีด้วยนะคะ ดังนั้นบางครั้งการซื้อวัตถุดิบราคาแพงก็สามารถที่จะทำให้ผลิตของที่ดีตรงความต้องการของลูกค้า แล้วก็ลูกค้ามาซื้อก็เป็นการเพิ่ม กำไรให้กับบริษัทได้เช่นเดียวกันนะคะดังนั้นตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าการจัดซื้อ ที่ดีเนี่ยคือการจัดซื้อที่ถูกต้องนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นการจัดซื้อที่ถูก นะไม่ใช่ถูกราคาอย่างเดียวก็ได้นะคะแต่ต้องถูกต้องความถูกต้องนั้นอาจจะเป็นราคาไหนซึ่งต้องไปพิจารณาจากลูกค้าคนสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนกรณีศึกษานะคะ นำมาจากหนังสือเล่มนี้นะคะดัดแปลงมานะคะ เรื่องราวก็มีอยู่ว่านะคะ บริษัท Blue Design นะคะบริษัท Blue Design ร่วมมือทุกฝ่ายร่วมใจทุกส่วนนะคะบริษัทนี้เป็นบริษัทที่ออกแบบแล้วก็ประกอบ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าสำหรับผู้บริโภคนะคะขายเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะโดยวาง positioning เอาไว้ว่าเป็นบริษัทที่ขายของคุณภาพดีราคาไม่แพงนะคะคุ้มนะคะ สาเหตุที่เขาสามารถที่จะผลิตของคุณภาพดีราคาคุ้มค่าเนี่ยก็เพราะว่าเขาใช้วิธีซื้อมากนะซื้อมากก็แปลว่า ผู้ที่ขายอุปกรณ์ปัจจัยการผลิตมาให้เนี่ยก็จะสามารถที่จะขายในราคาที่ต่ำลงได้กว่าจะซื้อน้อยๆใช่ไหมคะ แล้วก็ใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะคะอุปกรณ์เครื่องจักรต่างๆนะคะก็เลยมีค่าแรงในเรื่องของ ต้นทุนค่าแรงนะคะต่ำนะคะแต่ก็เกิดปัญหาตรงที่ว่ามี ต้นทุนเริ่มสูงขึ้นนะคะ ต้นทุนชื่ออะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูตอนเรื่องของวิเคราะห์ต้นทุนอีกทีแต่ว่าเอาเป็นว่าต้นทุนสูงขึ้นเพราะฉะนั้นกำไรหน่วยสุดท้ายก็เลยต่ำลงนะคะ ก็เลยคิดว่าเพิ่มราคาดีกว่า แต่ปรากฏว่าก็มีผู้บริหารบางท่านก็แย้งว่าโอ้ถ้าเพิ่มราคาเนี่ย positioning เสียแน่เลยนะคะเพราะว่า มีภาพพจน์เป็น ของดีราคาไม่แพงนะคะก็เลยคิดว่า น่าจะต้องใช้วิธีลดต้นทุนแทนนะคะถ้าใช้วิธีเพิ่มราคาเนี่ยไม่ดีแน่เลยนะคะเลือกออปชันคือลดต้นทุนนะคะ ก็เลยมอบหมายแต่ละแผนกนะคะว่าลองไปดูซิว่าแผนกของตัวเองเนี่ยจะช่วยลดต้นทุนได้อย่างไรนะคะ สามารถที่จะช่วยลดต้นทุนได้อย่างไรนะคะลองหยุดวิดีโอไว้ตรงนี้นิดหนึ่งนะคะแล้วลองคิดคำตอบสักครู่ค่ะ คราวนี้ก็น่าจะได้คำตอบในใจกันแล้วนะคะ เราเรียนมาแล้วว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยสามารถที่ จะต้องมีความเกี่ยวข้องนะคะกับหน่วยงานจัดซื้อนะคะ ในแง่ที่หน่วยงานจัดซื้อจะสามารถเข้าไปช่วยลดต้นทุนในความเกี่ยวข้องของหน่วยงานต่างๆนะคะ อย่างเช่นหน่วยงานที่จะต้องออกแบบนะคะ หน่วยงานสร้างสรรค์ออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยนะคะ ในการใช้ชิ้นส่วนเนี่ยนะคะ ถ้าเราใช้ชิ้นส่วนที่สั่งผลิตเนี่ย มันก็จะแพงกว่าชิ้นส่วนที่มันเป็น standard เป็นมาตรฐานมีอยู่แล้วในตลาดนะคะ เพราะว่าผู้ที่ขายปัจจัยการผลิตให้กับเราเนี่ยเขาก็จะต้องทำขึ้นมาใหม่ ก็จะต้องแพงนะคะ แต่ถ้าเขาทำอยู่แล้วใช้ลายผลิตเดิมอยู่แล้วนะคะงั้นต้นทุนคงที่หลายส่วนเนี่ยก็แชร์ไปกับการที่เขาขายกับคนอื่นด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าหน่วยงานสร้างสรรค์สามารถที่จะออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ใช้ชิ้นส่วนที่เป็น standard นะคะหน่วยงานจัดซื้อก็ไปซื้อชิ้นส่วน standard มาให้นะคะ ก็จะทำให้สามารถที่จะลดต้นทุนได้นะคะ หรือว่าในกรณีที่หน่วยงานผลิตนะคะ ถ้ามีการแจ้งความต้องการวางแผนการผลิตไว้ล่วงหน้า หน่วยงานจัดซื้อสามารถจะซื้อล่วงหน้าได้ในระยะเวลายาวๆเนี่ยนะคะ ก็จะ มีต้นทุนที่ถูกกว่าการซื้อแบบเร่งรีบ อย่างเช่นถ้าซื้อแบบเร่งรีบเนี่ยอาจจะต้องบอกคนขายว่าโอ้รีบส่งหน่อยเถอะ คนขายว่าโอ้ถ้ารีบส่งเนี่ยต้องส่งพิเศษโดยเฉพาะเลย อะไรพิเศษพิเศษเนี่ยต้องทำเฉพาะเนี่ยนะคะมันก็จะแพงทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะดังนั้นถ้ามีแผนล่วงหน้าแล้วหน่วยงานจัดซื้อสามารถที่จะวางแผนการซื้อในช่วงเวลาที่มันไม่แพงหรือไม่ต้องเร่งรีบเนี่ยนะคะ ก็จะมีต้นทุนที่ถูกลงได้อีกทางหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นหน่วยงานการเงินบ้างล่ะนะคะ หน่วยงานจัดซื้อเนี่ยเข้าไป เกี่ยวข้องอย่างไรนะคะ หน่วยงานจัดซื้อต้องซื้อของต้องใช้เงินนะคะ ดังนั้นถ้ามีแผนล่วงหน้า ให้หน่วยงานการเงินสามารถที่จะวางแผนจัดหาเงินทุนที่มีต้นทุนไม่สูงมาให้ได้ ด้วยความที่หาเงินไม่รีบเนี่ยก็ต้นทุนก็ไม่สูงนะคะอาจจะใช้เงินหมุนก่อนไม่ต้องกู้ยืมนะคะ ดังนั้นก็จะสามารถลดต้นทุนได้อีกนะคะ อันนี้ก็เป็นคำตอบที่แสดงให้เห็นว่าหน่วยงานจัดซื้อเนี่ย สามารถเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยงานต่างๆในการช่วยลดต้นทุนให้กับบริษัทนี้ได้หลายทางเลยค่ะ